กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ผม NJ จากช่อง RTNChannel วันนี้เราก็อยู่ใน map Bed Wars นะครับผม ก็เป็น map แนวแบบก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ Bed Wars นะครับก็เป็นแบบต่อสู้อะครับ ป้องกันเตียงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดู วันนี้ลงคลิป 2 คลิปแล้วนะ เพราะว่าว่างนะครับ วันนี้มีคาบว่างอยู่ ไปเล่น 4v4 นะครับ โอเค ผมก็จะสอนเล่นเบื้องต้นอะไรเงี้ยนะครับ เกมนี้ก็เป็นแบบสนุกนะ ความคิดผมอะผมชอบเล่นกับเพื่อนนะ เห็นปะ เล่น 15 รอบแล้ว ชนะนะ ชนะ 15 รอบ ก็เป็น map สนุกสนุก map หนึ่งเลยนะครับ รอสักครู่ ตอนนี้ map โหลดอยู่นะครับ มามามา โอเคเข้ามาแล้วทุกคน มันก็จะมาอยู่บนนี้นะ เห็นเวลาปะ map starting อะ อุ้ย เป็น map นี้เหรอ ก็มีหลาย map เลยนะทุกคนด้านล่างอะ่ะ มันมีหลาย map เลยนะครับ มีหิมะ เกาะลอยฟ้าอะไรเงี้ย นะครับ มา เริ่มมาผมแนะนำต้องไปเก็บนี่ก่อน iron นะครับ เก็บเยอะๆเลย ผมจะเก็บสัก20ครับ24ต่อไปเอาเพชรนะครับ ทุกคน24 iron เราจะต้องต่อไปเอาเพชรก่อน ไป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  ไป ก็ซื้ออันแรกมานะครับ เป็นบล็อกอันนี้ เห็นไหมเพชรอะ ต่อไปเลย ตกของก็หายนะครับ คือผมกลัวมากอะ ตกเท่ากับจบเลยนะ เห็นไหมมันไม่พอเว้ยทุกคนมันขาดไม่กี่บล็อกเองนะ ประมาณเก็บสัก เดี๋ยวผมไปดูแล้วนะ เก็บกัน เพื่อนมีบล็อกปะ เฮ้ยสีเขียวมาทุกคน ไวมาก ไม่นะ เพื่อนเราตกทุกคน เฮ้ยมันจะมาเตียง มันจะมาขุดเตียงเราทุกคน ต้องไฟครับ รอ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  มาดิ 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 เรียบร้อยมันตกแน่ เฮ้ย ผมจะยังไม่ไฟนะ อุ้ย มันจะขุดทุกคน มันจะขุด อุ้ย ทุกคนถ้าหล่นมันก็จะ รอ cooldown นะ แต่ถ้าเตียงเราแตกแล้วนะครับ เราจะเกิดใหม่ไม่ได้นะทุกคน เก็บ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  เก็บกัน เมื่อกี้ผมแหลกทุกคนเลยโหลดน่ะ อู้จบเลย ไปไปไป ซื้อดาบก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยสีเขียวมา เขียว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  อู้เกือบแล้วทุกคน เกือบเสียเตียงไปแล้ว เพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะ เพื่อนมาช่วยหน่อยดิ กันเตียงกันปุ๊บปุ๊บ ทุกคนดูมันกันดิ กะจะไม่ให้ผมได้ไปเลย เฮ้ยมันอยู่ มันอยู่ ผมยังไม่ไปนะครับ ไม่ปลอดภัย ไอ้เนี่ยมันเก็บเพชรแล้ว ถ้าผมฆ่ามันได้นะครับ ผมก็ได้เพชรจากมันอะ รอเกาะก่อนดีกว่า เราเสียเปรียบนะ ถ้าไปตอนเนี้ย มันอยู่บนเกาะไง มันฟันเราตกได้นะ เก็บซื้อเกาะเลยแล้วกันนะครับ 60 ไอรอน ใครชอบเล่นแนวนี้ก็มาเล่นได้นะครับ Bed Wars นะครับ พิมพ์หาเลยนะครับ ไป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 60โอเค ได้เกาะ เฮ้ย สีเขียวมาทุกคน สีเขียวมา ได้เกาะแล้วนะ ไป เราเสียเปรียบอยู่นะ คือ ถ้าผมต่อไปเนี่ย ไหวไหม เฮ้ยมันขุด มันขุด มันขุด เกือบแล้วเกือบ เพื่อนอย่าเพิ่งไป มันขุด เพื่อน เพื่อนตกแน่เลยทุกคน โอ้ เรียบร้อย เห็นไหมทุกคน ถอยก่อน เก็บไอรอนครับ เฮ้ยเฮ้ยมันมา มันมา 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 เอามันตายแล้ว ด้านขวายังไม่มีใครไปตอบเอลเพชรอีกเหรอ โอ้โห ผมจะรอดไหมวะเนี่ย ต้องไปเอาเพชรแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมขึ้นด้านนี้ไปแล้วกัน นั่นอะ ทีมนู้นตอบไปแล้ว กดผิด ผมสร้างบันได เก็บเพชร เก็บเพชร เพชรเดียวอยู่เลย ต้องใช้4นะครับ เพื่ออัพ generate เพชรนะครับ เริ่มแรกๆนะ ต้องอัพ generator ก่อนนะครับ มันสำคัญที่สุด เอ้ย มันบุก มันบุก เก็บเพชรเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว เพื่อนป้องกันเตียง โอ้ ไม่นะ ทุกคนเตียงผมแตกแล้ว ถ้าผมตายผมก็เกิดใหม่ไม่ได้แล้วครับ จบแล้วทุกคน ช่างมันนะ เล่นอีกตาก็ได้ เอาบล็อกก่อน เอาบล็อก เดี๋ยวเพชรด้านนู้นครับ สีเหลือง สีเขียวทำสีเหลืองนะครับ ไปนะ โอ้ ได้ไหมครบไหมโอเคได้7เลย แต่ตอนนี้น่าจะไม่รอดแล้วแต่ทีมผมเหลือ3คนแล้ว แล้วเตียงผมไปแล้วด้วยไง กัดรอดก็แทบไม่เหลือแล้วครับ อัพ generate เลยนะ เห็นปะ มัน ถ้าอัพ generate นะทุกคนมันจะไวขึ้นตรงเนี้ย tier ตรงเนี้ยมันจะไวขึ้นนะคือเราจะได้แบบ iron ไวขึ้นด้วย ถ้าเป็น tier 3มันจะได้เป็น emerald ด้วยนะครับไปซื้อดาบเพชรอะไรเงี้ย ปะ emerald ก็ซื้อดาบเพชร เป็นนี่ได้แล้วก็มีเกาะเพชรนะแต่ต้องอัพ120กัน เดี๋ยว ทีมเราเสียเปรียบมากนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ทีมผมอะเตียงพังไปแล้วทีมอื่นยังเลย ทีมผมน่าจะรอดอยู่แหละ เดี๋ยวซื้อเกาะเลยละกัน เกาะนะครับถ้าเราตายไปอะเกาะไม่หายนะแต่ดาบหายนะทุกคนใช่แนะนำซื้อเกาะก่อนดาบครับผม120เห็นไหมเพื่อนซื้อเรียบร้อย เดี๋ยวผมค่อยซื้อดาบเพชรที่หลังนะ เพื่อนมีเกาะเพชรแล้วโอ้โหเท่จัดนะครับ120 120 120โอเคครบครับ ไป เฮ้ยมันมาว่ะทุกคน มาดิ เฮ้ยมันมีดาบเพชรทุกคนเพื่อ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 นมาช่วยหน่อยเพื่อน ไม่ไหวปะคนเดียวผมคนเดียวไม่ไหวครับ อ๋อนี่ทีมผม <laughs> ผมคิดว่าทีมอื่นทุกคน จบเลย เดี๋ยวผมให้เพชรเพื่อน เพื่อนต้องเอาไปอัพ generate นะครับ จะคุ้ม นะ เอาเพชรไปดิ เพื่อนเอาเพชรไป เอาเพชรไป เพื่อนเอาเพชรไป ตกจากที่สูงเสียเลือดนะครับเกมนี้ ครบไหม generate ดิ สวย ครับ เอาเพื่อนไม่เก็บอีกโอ้ย tier 2เห็นไหมไวขึ้น นะครับ มีทั้งหมด3 tier นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ จะได้รู้นะครับ <laughs> ไป70ก่อน ทีมนู้นมา ผมซื้อบล็อกเพิ่มนะครับ150นั่นแหละ พี่เมาส์เป็นอะไรอีกละ เอ้ยทุกคนมันได้เปรียบทุกคนมันอยู่บนเกาะ ต้องรอผมไปแบบไปชิดมันก่อนเห็นไหมมันหนีมันหนี เห็นผมมีเกาะไง เตียงที่มันยังไม่แตกนะครับ จะยังไม่บุก เอ๊ะไม่มีคนอยู่เหรอ โห แต่มันเป็นที่กันเหล็กครับ ผมไม่ไหวไป นะครับ ถือว่าแข็งแรงนะที่กันเหล็กอะ ต้องใช้ระเบิดนะ จะได้ไว ไปเพื่อนไป เฮ้ยไม่มีคนบุกเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เริ่มระแวงแล้วครับ ยิ่งช่วงนี้แหละ เก็บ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  อย่าได้ดาบเพชรนะ เดี๋ยวผมไปเก็บ emerald ตรงกลางนะครับ emerald หาได้จากตรงกลางและ tier 3ตรงนี้ นะครับ ถ้า tier 3มันจะ drop นะ แต่ไม่ได้ drop เยอะเหมือน iron นะทุกคน ซื้ออะไรดี ซื้อบล็อกเพิ่ม แล้วก็ TNT เผื่อไว้ก่อนครับ วิธีต่อไปบ้านคนอื่นแบบปลอดภัยนะ ทุกคนต้องต่อแบบนี้นะ เห็นปะ มันจะสูงสูงมาเนี่ย แล้วคุณก็ต่อไป มันจะปลอดภัยนะทุกคน ใช่ ลงแบบนี้ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เจ็บ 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 เดี๋ยว emerald ผมระแวงมากเลยเนี่ย มันมาตอนนี้ผมตายได้เลยนะ หุยหูสีเขียว สีฟ้าป่ะ ผมอยู่คนเดียวผมไม่ไหว มันมา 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 อู้ อู้ มันไล่ตามผมทุกคน ไปแล้ว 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 ถอยก่อนครับ ผมไม่ไหวนะครับ คนเดียวอ่ะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ก็ อย่า AFK นะตรงเนี้ย คือเราจะต้องไปช่วยเพื่อนบ้างนะทุกคน ไม่ใช่ AFK อย่างเดียวนะ ใช่ครับ ต้องเป็นทีมเวิร์กนะครับ ทีมเวิร์ก ซื้ออะไรดี ซื้อบล็อกเพิ่ม ที่ขุดแล้วกัน อ่ะ ที่ขุด ที่ขุดไม่ต้องก็ได้นะครับ คือมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ เราใช้ TNT ไง แต่ตอนนี้ผม ซื้อไปก่อน เพื่อนเอา emerald เพื่อนกลับมาได้ไหม นะครับ ต่อทางไปเลย เนี่ย เบล emerald เพื่อนอัพทีม generator 3แล้วนะครับ อู้ไม่นะ ทุกคน <laughs> ผมตายแล้วครับ โอเคกด back to lobby เลย เล่นอีกสักตาก็ได้ โอ้ยผมโดนยิงธนูมานะครับเมื่อกี้ ใช่ครับ ก็พวกแบบ มันมีธนูนะ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ หน้าไม้อะประมาณนั้นนะครับ โอ้โห จบเลย ก็เร็วๆนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมวันหยุดอะ ที่ผมว่างๆผมจะไลฟ์สดนะ ใช่ ช่วงนี้ยังเลย โอ้โห ทุกคน มันมีแบบไอ้เกาะนี้ด้วย อยู่ทีมผมทุกคน ไอ้เกาะเนี่ยครับ มันจะแบบ มีโล่อะ ใช่ครับ มันจะแบบ ถึกขึ้นนะครับ ถือเป็นตัวที่ดี ต้องเติมนะ ตัวนั้นอะเอาทีมผมมี3โอ้โห เกมมันแบ่งได้เท่าเทียมมากนะครับทุกคน คือแบบปกติต้องมี4อ๋อนี่4โอ้ใจหาย <laughs> ดูทีมสีเขียวดิทุกคนมี2อ่ะ เกมมันแบ่งได้เท่าเทียมครับ เห็นไหม3เนี่ย <laughs> เท่าเทียมจริงๆ คนนี้บอกว่า ฉันจะเก็บ diamond โอเคโอเคโอเค ถ้าคนนั้นจะเก็บ diamond ผมก็จะซื้อดาบเพื่อไปใส่ตรงกลาง นะครับ โอเค มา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  โอเค LB The Fighter อ๋อคนนี้จะเป็นต่อสู้ โอ้โห กันเตียงก่อนกันเตียงกันเตียง ซื้อบล็อกกันเตียง ไม่ปลอดภัยนะคือแรกๆมันจะแบบบุกกันเลยนะทุกคนต้องกันเตียงไว้ก่อน คือบางทีอ่ะแบบมาดูอีกทีเรียบร้อยแล้วเตียงเราอ่ะนะครับ ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เกมนี้ตัวเราจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะเหมือน Minecraft แบบ แนะนำนะครับบล็อกที่เอาไปกันเตียงอ่ะ ควรเป็นบล็อกไม้ครับ มันขุดยากนะครับ แล้วก็บล็อกที่ไว้กันระเบิดก็จะเป็นบล็อกสีแดงๆนะครับเดี๋ยวผมเลือกเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน แป๊บนึง40โอเค นี่นะครับก็จะเป็นบล็อกนี้บล็อกนี้กันระเบิดแต่แพงนะครับ บล็อกไม้ถึกครับ บล็อกไม้ควรกันด้านในนะครับ บล็อกกันระเบิดอ่ะกันด้านบนสุดเลย ประมาณนี้ กันบล็อกไม้ไว้กัน ประมาณนี้ครับ กันอีกครับ เดี๋ยวเพื่อนน่าจะไปเอา เพชรแล้วแหละเฮ้ยอ๋อเพื่อนโดนไล่มาเหรอ ใช้40 iron นะครับในการซื้อบล็อกไม้16 อันนะครับ ถือว่าคุ้มนะเพราะบล็อกไม้มันแข็งแรงนะครับ เพื่อนเข้าไว้อยู่ ตอนนี้ไม่อัปเดตเห็นป่ะทุกคนมันจะมีเนี่ยครับ zipline มันเป็นแบบที่โหนสลิงอ่ะนะครับถือว่าดีเลย แต่ต้องยิงแม่นๆนะครับ 40โอเค ซื้อไม้ เอาใครตกครับนั่นน่ะนี่เห็นไหมเพื่อนติดไปแล้วนะ ก็ไปตรงนู้นง่ายๆนะ กันเพิ่ม กันเพิ่ม ไม่พอนะบล็อกหมดไวมากอะ แบบนี้ก็ได้อะ ครับไป เดี๋ยวผมซื้อเกาะก่อน ยืนรอ เพื่อนยังไม่อัพ generate เหรอ เพื่อนไปเก็บเพชรมายังเนี่ย หรือสู้กันอยู่ ถ้าโหนนะครับ โหนสลิงอะ ถ้าโหนพร้อมกันอะก็คือแบบผมโหนไปด้านหน้า มีคนโหนกลับมา ถ้าชนกันก็หล่นนะครับ นั่นแหละนะครับ อุ้ย ทีมไหน ทีมสีแดงนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมมันจะแจ้งตรงนี้ นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อนอัพ generate อะไรก็ขึ้นนะ ถ้าโหนสลิงอะแล้วโดนยิงก็ตกครับ ไม่เจ็บนะ ตกเลย ตกโลก คือต้องแบบโหนตอนที่มันปลอดภัยนะ โอเค เฮ้ย สีฟ้าไป สีฟ้ามันคลองตรงด้านซ้ายนะ เพชรด้านซ้าย เราต้องไปเอาคืนนะครับ ซื้อบล็อกก่อน ผมจะซื้อบล็อกไป สัก100บล็อกนะครับ ถ้าบล็อกต่ออ่ะควรซื้อเป็นบล็อกนี้ครับ มันถูก แล้วเหมาะสำหรับการต่อ เฮ้ยด้านนู้นยังไม่มีคนไปเอาเหรอ โอ้โห ผมไปเอาอีกแล้วเหรอ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีคนไหนอยู่ใช่ไหม เฮ้ย เริ่มหัวร้อนแล้ว ไปไปไป สร้างทางขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวหนีไม่ได้ ได้มาเท่าไหร่ 5 อัน ขาด3อัน ขาด3เม็ดครับ ก็จะอัพ generate 2 generate 1 ใช้ 4 ครับ generate 2 ใช้ 8 generate 3 ใช้ 12 นะครับ มาขาด2เม็ดครับ Get gem โอเค put diamond beside the diamond guy อ๋อ มา Bed Wars มันเกมดังนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ เกมเนี้ย คือมันดังนะครับ ใช่ ดังมากด้วย มา กันธนูก่อน เดี๋ยวผมจะใช้บล็อกกันธนูนะ เนี่ยเห็นปะกันไว้กัน มันสีน้ำเงินนะครับ เพราะมันมีพวกธนูแม่นๆน่ะ มันจะยิงโดนเรานะ แล้วเราก็จะแบบกระเด็นแล้วเสียเลือดด้วยนะ ไม่ใช่แค่กระเด็นนะ เสียเลือดด้วยครับ อ๋อ ทีมผมเหลือ3เฉย คนออกอะดิ เขียวเหลือ2ครับ สีฟ้าเหลือ4อุ้ยนี่ไง ใครยิงมาน่ะ เริ่มระแวงแล้วไม่กล้ากลับแล้วครับทุกคน ผมกลัวมันยิงแล้วโดนผมตอนไปแบบนั้นเนี่ย คนชุบ โอเค อุ้ย เกือบโดน ถ้าโดนเมื่อกี้ผมตกเลยนะ ของหายหมดครับ โอเค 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 เนี่ยมีคนเก็บ มีคนวางเพชรไว้นะทุกคน มีคนวางเพชรไว้ ต้องรีบจบแล้วครับเกมนี้ มันสู้กันอยู่ เดี๋ยวผมไปเก็บ อีกประมาณ 8 อันมั้ง 8 อันครับ อีก 8 อัน โห แต่สภาพจะชนะไหมเนี่ย อีก 8 อันเท่านั้น 8 เม็ดครับ 8 เม็ด โอเค ซื้อโล่2ครับ เฮ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวดาบ ซื้อดาบไอรอนพอ ดาบเหล็กอะครับ 70 ดาบเพชรเดี๋ยวต้องไปเก็บเอเมอรัลด์นะครับ เอาเพื่อนบอกบั๊กเหรอ 70 ไอรอน โอเค ครบแล้ว ครบแล้ว เก็บไว้ก่อนนะ ไอรอน เฮ้ย ไม่มีคนอยู่ปะ ไปเก็บเอง เชื่อใจไม่ได้นะทุกคน โอ้ นั่นไง ถอยก่อน นั่นอีกฝั่งเหรอ ใช่ปะ ฝั่งผม ฝั่งมันครับ กำลังขุดมา เฮ้ย มันมีธนู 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 อ้า ไม่เป็นไร เตียงยังไม่แตกครับทุกคน โอ้โห ของผมดีนะไม่เยอะอะ มีไม่เยอะมากครับทุกคน ซื้อบล็อก อะไรอะเพื่อน ผมต้องกลับไปยึดคืนทุกคนนั่นมันฐานเรา ไม่มีคนใช่ไหม สีเขียวมี2คน บุกได้นะ กันเลย มันยิงไม่ได้ สีเขียวอ่ะ เหลือคนเดียวแล้ว ผมขอบอกเพื่อนก่อน อันนี้เป็นพิมพ์ข้อความนะครับ เอ้า เตียงผมแตกทุกคน จบแล้ว ไม่นะ ไม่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 เพื่อนเดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวหล่น ไม่นะทุกคน จบแล้ว ไม่จำเป็นต้องกันเตียงแล้วครับ ตอนนี้ต้องสู้อย่างเดียวแล้วครับ แอบก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องสู้ครับผม โอ้โห จบเลยทุกคน เตียงไปแล้ว I saw her but I didn't have โอ้เอาบล็อกไปก่อน เพื่อนไม่มีบล็อกนะครับ เอาเพื่อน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 จะโหน zipline ไปดีไหมแน่ทุกคน เฮ้ย มีคนมาเหรอ ทีมฟ้ามาผมหนีก่อนแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโหแล้วผมก็โชคดีจังเนาะ เจอทีมซ้ายอีก เพื่อนไปไหนกันหมด เอ้าเหลือผมคนเดียว โอ้โหอีกฝั่งเกาะอะไรอะเกาะธรรมดา อุ้ยเจ็บ มาดิมาดิ <laughs> ผมสู้เขาไม่ไหวไป ผมเสียเลือดจากการโดนยิงนะ อุ้ยไม่ไหวจริงๆทุกคน โอเคก็ Bed Wars ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ